ขี่ปลอดภัยคลิปนี้เรามาดู การขับขี่ฝ่าสายหมอกนะครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายน เส้น ปากช่อง ซับสนุ่นนะครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับวันนี้หมอกลง มืดเหมือนหน้าหนาวนะครับ ระยะเห็นก็ประมาณไม่เกิน100 เมตรนะครับ ที่ขับรถอันนี้คือเปิดไฟนะครับ เปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ ใช้ใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วอย่าขับเร็วนะครับดูคันหน้าเป็นหลัก แล้วก็ไม่ควรเปิดไฟผ่าหมากนะครับเพราะจะทำให้เข้าใจผิด นะครับขับเปิดไฟอย่างนี้ขับมาจะเปิดไฟนะครับ จะสังเกตว่าขับ ผ่าหมอกเนี่ยมันจะทำให้ ทัศนวิสัย เห็นได้ไม่ไกลเพราะฉะนั้นอย่าขับเร็วแล้วก็ดูเส้นเป็นหลักนะครับถ้าเป็นเส้นทึบอย่างเงี้ยก็อย่าไปแซงนะครับ เพราะเราโอกาสมอง เห็นคันหน้าสวนมายาก เพราะบางคนเนี่ยเขาจะไม่เปิดไฟนะครับไม่รู้เขาประหยัดไฟหรือเปล่า จริงต้องเปิดไฟนะครับ ถ้ามี ไฟตัดหมอกก็ใช้ได้ตอนนี้แหละครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับหมอกมันเกิดได้ทุกเวลา นะครับโดยเฉพาะหลังฝนตก ใหม่ๆนะครับแล้วก็ มีความชื้นสูงเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยมันจะมีหมอก นี่เราจะเห็นเป็นเส้นทึบใช่ไหมครับเนี่ย เราก็จะไม่แซงแต่เห็นรถสวนมาไหมครับ นี่แล้วก็นะฮะ เราจะเห็นกระชั้นชิดมากนะครับ แต่เราจะหลบไม่ทัน นะครับไปเรื่อยนะครับ ครับอันนี้ใช้ความเร็วประมาณสัก60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีรถคันหน้า วิ่งนำแล้วก็ขับตามครับไม่ต้องไปแซงครับเหมือนรถนำขบวนแหละครับ เราก็จะขับง่ายขึ้นนะครับถ้ามีรถข้างหน้านะ เราขับไปเองเราถ้าไม่ชำนาญทางเราจะไม่รู้ว่า โค้งตรงไหน โค้งอันตรายเราจะไม่รู้นะครับ แต่คนในพื้นที่เขาจะรู้เขาจะขับได้คล่องนะครับ แล้วเราก็ขับตามไปครับ สำหรับการขับรถ ฝ่าหมอกหนานะครับ ขับไปนี่คืออำเภอปากช่องนะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับอากาศเย็น หมอกง่ายนะครับอย่างเงี้ยเปิดไฟมาอย่างเงี้ยเราเห็น นะฮะ อันนี้ทางโค้งทางอะไรเราก็ไม่ค่อยได้มาเส้นนี้ อาจจะไม่ค่อยรู้แล้วระวังโดยเฉพาะรถที่จอดอยู่ข้างทาง อย่างนี้เปิดไฟโอเค แต่ว่าบางคันไม่เปิดไฟนะครับ นี่ครับ เห็นว่าเรา ขับเร็วไม่ได้ครับ ตรงนี้หมอกเยอะมากครับ ก็ดูนะฮะนี่เพิ่งเปิด รถ10 ล้อรถ6 ล้อนะ สวนมาฮะ นี่เห็นอยู่รถปิกอัพ เปิดไฟก็เห็นชัดเจนนะครับ เอาละครับสรุปสำหรับการขับรถฝ่าสายหมอกคือต้องเปิดไฟ นะครับไฟหรี่ไฟปกติแล้วก็ ไฟตัดหมอกถ้ามีไฟสูงได้ก็เปิดได้นะครับไม่เป็นไร รถมาค่อยหรี่ไฟสูงลงนะครับ สองก็ใช้ ใบปัดน้ำฝนนะครับเพราะหมอกมันก็จะมีละอองน้ำเล็กๆนะครับ ท้ายก็คือขับช้าๆดูเส้นสัญญาณจราจรเป็นหลักนะครับ ถ้าเส้นทึบก็ไม่ควรแซงเพราะไม่รู้รถสวนมา เขาอาจจะไม่เปิดไฟก็ได้ทำให้กระชั้นชิดหลบไม่ทัน นะครับ เอาละครับขับขี่ปลอดภัย สำหรับการขับรถฝ่าสายหมอกหนา ก็มีวิธีง่ายๆที่สำคัญ เราต้องไม่ประมาทนะครับ